ท่านใดที่พกพาร่มมานะครับเตรียมกลางได้เลยเพราะตอนนี้เมฆมาแล้วสองฟ่อน
โอ้เมฆเมฆก้อนใหญ่มาก
ใครช่วยบอกอาจารย์มนตรีทีดิ
เมฆก้อนใหญ่มาก
อย่าไปนั่งตากแดด
เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นลูกหลานเปาบุญจิ้นนะครับหน้าดำนะครับ
ครับ
เอ๊ะ
เสียงปรบมือต้อนรับบุษราคำอีกครั้งหนึ่งครับ หกทับหนึ่งหกทับสามพบอาจารย์บุ้งดวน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 
หกหนึ่งถึงหกสามเลยนะครับสามห้องเลย
อาจารย์น้องก็พร้อมแล้ว
หกหนึ่งหกสามพบอาจารย์บุ้งเลยนะครับที่ข้างห้องพละศึกษา
ครับ
Everyone take a look at the video is
โอ้เลิศเด้อ ชุดอะชอบชอบว้าว
the picture of the capital of Thailand University the beginning.
สวยสวยอ่ะ ชุดชุดโอเคด้วยไม่โป๊ด้วย โอ้
From
เลิศเลิศอ่ะ ชอบชอบ
นี้ถ้าทางจะใช้เวทมนต์
ชอบชุดอะชุดสวย ชอบชอบคอนเซ็ปต์ชอบชอบหมดเลย ใช่คอนเซ็ปต์แบบดูมีพลังอะแก ชอบมากสวยอะ
ใครที่จอดรถอยู่ที่สนามวอลเลย์บอลนะครับให้ขยับออกด้วยนะครับ หน้าอาคารสามแล้วก็กีฬาอเนกประสงค์ มอเตอร์ไซค์ใครที่จอดอยู่ที่สนามวอลเลย์บอล
ห้ามพลาดเลยอะสีเนี้ย เออ ไกลสวย
ใครที่จอดมอเตอร์ไซค์หน้าอาคารสามนะครับให้ขยับออกด้วยนะครับเพราะจะแข่งวอลเลย์บอลนะครับ ท่านใดที่เหยียบขี้หมากรุณาไปล้างด้วยนะครับ
ไม่ใช่ใครนะครับผู้ภาคเอง
มันน่ากินอยู่ใกล้ นี่นะครับเติมน้ำมันที่ปั๊มเชลทุกวัน อาจจะ
เออเนี่ยนะพี่เขาทำสวย ชอบชอบกระโปรงเลิศอ่ะ โอ้ยสวย เหมือนปลา เลิศเลิศอ่ะ สวยสวย บอกแล้วปีนี้สีเหลืองมาเต็ม เออปีนี้สีเหลืองเป็นแชมป์ชัวร์ แล้วมันได้คอนเซ็ปต์ง่ายด้วยเทพไทย โอ้โห เด็ดอ่ะ ต้อง โอ้ยขนลุกเลยขนลุกเลยอ่ะ โอ้ยมึงดูดูข้างบนดู แตง ดูแตง สวยสวยสวยอ่ะ อ่ะ สีนี้เป๊ะ มาเล่นอะไรกัน สวยอ่ะ โอ้ยเลิศเลิศเลิศ อุ้ยสวยสวยสวย สวยสวยว่ะ ได้สีเดียวที่ถ่าย ไม่ชุดเขาชุดเขาให้ไง ดูดิมีถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้
ได้
ไม่ถ่ายตรงๆนี้มันไม่สวย สายตากูเอียงแจงก็อีพีมันไม่ให้เนี่ยเราแจงไม่ มันไม่โฟกัส ขอโทษนะ คือเราไม่ได้อยู่เลนกลางพี่ด้วยพี่เราอยู่เฉียงประมาณนี้ ถ่ายแม่ง เตรียมจับช็อตนี้ครับ
โอ้ย
มันยังไม่ มันเพิ่งเริ่มขึ้น มันเพิ่งเมันร้อน สแตนสแตน เสร็จพอ
หมดไปพิจารณาเลยฮะเด็ก
พลาดพลาดอ่ะ
โอ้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 ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่วันทูทอง
โอ้ย โอ้ยน้องเอาลงทำไมอ่ะอีกฝั่งนึงได้อีกฝั่งนึงลง
อย่างเลิศ
พลาดละน้องพลาดพลาดละ
เอา
รวมใจ พลาดทำให้กองเชียร์แปลก
แหวะ
โอ้ย เข็มขัดแจ่มมาก เป๊ะอะก็สีนี้เป็นสีที่เก็บทุกช็อตนะครู กูรอกูตั้งกล้องรอเลยอ่ะ
โอ้โห ร้องเพลงจบถูกต้อง
เว้ยกูอยากไปนั่งตรงกลางยังเลย โอ้
องค์ชายจูมูจงเจริญ
มองไม่เห็นเว้ย ไม่รู้จะดูอันไหนอันนี้อันนั้นเลย
เอ่อพวกเราช่วยช่วยหันไปดูมือกลองมั้งนะครับ ไม่มีใครสนใจเขาเลย
อุ้ยเสียดายกองอ่ะ เสียดายกองอ่ะมึง
อ๋อเสียงปรบมือนะครับ ยังไม่จบ เขาจะมีอะไรอีก
อ๋อ
ไอ้ปลาโลมาตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย
ขากูชาหลายรอบแล้ว รองเท้าหลุด
ขบวนใบสีมาแล้วครับ
เหมือนนางไม้เลยอะ
มึงไปว่าเขา ไม่อีกสองคนที่มา แป๊บเดียว เอานับนับ ใช่ บอกน้องจะมารำมโนราพี่ดูอ่ะ ไม่ต้องขอให้กูร้องนะกูร้องไม่ได้ อุ้ยเลิศอ่ะเลิศอ่ะชอบชอบ เดี๋ยวก็หา เดี๋ยวก็ให้กูทำนั่น จะสวยจะสวยชอบ แค่เนี้ย ออกมาแค่นี้ออกมาเร็วนี้นะ
ภาคใต้ผ่านไปครับมโนรา หนังตะลุง
เจ๊ถือด้ง แต่นี่น้องก็ถือพานมาแป๊บเดียว
ลมตา
ไปตามเสียงเพลง กล่อมบรรเลงเป็นเพลงเรา ใจ มนต์รักจากแคว้นแดนถิ่นแห่งกลิ่นบุมามาลัยเมืองใต้เคยเยือนเมืองของวิมานล่องใต้ได้เป็นขวัญ ตา ท่องเที่ยวมาเรียนรู้สำราญ งามทั้งภูเขาแนวไพรหลับไหลห้วยน้องของทานก็แก่งสถานวิไล
ถ้าน้องยิ้มอ่ะเราจะได้จัดคะแนนจากพวกพี่เยอะมากเลยนะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มไว้น้องยิ้ม ยิ้มค่ะยิ้มสวยค่ะลูก
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มยิ้ม
โอ้ชุมพรขอพรที่แสนสุดดี สุราษฎร์ธานีเมืองคนดีที่สุดสดใส
แดนอะไรอ่ะ
นครศรีธรรมราชอย่าประกาศพบเธอไกล กระบี่สุขสดใสฝากหัวใจที่หมายปองโอ้พังงาคาสุราที่งง
แปลก่อนน่ารักอ่ะ
ก็สวรรค์เวลาวันไม่มีสองระนองน้องสาเหมือนน้ำตาของพี่ตกน้อง ก็ต้องจากน้องจากระนองมาทั้งน้ำตาโอ้เมืองตรังเหมือนจะยังให้พี่ติดตึง แต่คิดถึงพัทลุงและสงขลาสตูลปัตตานียะลาโสพี่ตรึงตรา โอ้บางนารา มีวาสนา คงมาอีกที
ข้างบนยิ้มสิข้างบนยิ้มข้างบนยิ้ม
สวยงามมากครับโอ้ อาจารย์เรวัตบอกว่าเต้นดีเข้าจังหวะไม่ต้องไปสอบเสิร์ฟวอลเลย์บอลนะครับผ่านเลย เรามาดูต่อภาคอะไรทีนี้
ชอบเสียงอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย
ไอ้ท่า